สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับพวกเราในรายการบอกให้ BIM นะครับ
บอกให้ BIM
ช่วงคำถามยอดฮิตอยู่กับผมดิวเจษฎาหยิบยานนท์ครับ
บอลกิติพงษ์เนียมสุวรรณครับ
มาเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามกันเลย
ได้ครับ
นะครับคำถามนี้ถามว่า Prota เนี่ยเหมาะสมกับใคร
แน่นอน
ใครที่ควรจะใช้งานตัว Prota เชิญครับพี่บอล
แน่นอนครับว่า Prota เนี่ยต้องเหมาะสมสำหรับวิศวกรโครงสร้างอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเหมาะสมกับบริษัทนะครับที่ต้องการความรวดเร็วในการทำงาน
มา ครับ ครับ
เพื่อจะเพิ่ม margin ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลด
อ่าฮะ
process ในการทำงานให้น้อยลง
มาพอพูดถึง process แล้วเดี๋ยวดิวขออนุญาตถามเพิ่มเลยว่า อีกแล้ว process เนี่ยในการทำงานเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพี่
process ในการทำงานเอาแบบเบื้องต้นเลยนะครับ
ครับ
ก็จะประกอบไปด้วยการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ การออกแบบแล้วก็วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ
อืม ครับ
หลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปเขียนแบบโครงสร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
รวมไปถึงต้องเอาแบบตัวนี้ไปเขียนเป็น for con ด้วยเพื่อใช้ในการก่อสร้างอีกทีนึงนะครับ
อืมครับ
มันจะเพิ่มรายละเอียดเข้ามาอีกนะครับแล้วก็เอาทั้งหมดที่ว่านี้ไปทำ
ครับ
estimate หรือประเมินราคานั่นเองนะครับ
อืม ครับก็จะเห็นได้ว่าทั้งในส่วนของตัวการวิเคราะห์นะครับการเขียนแบบนะครับรวมไปถึงการทำ
ครับ
for con เนี่ย จะไปเห็นได้ว่ามันจะมีแบบทั้งหมดอยู่ 3-4 แบบเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำทีละแบบเลย
ครับ ใช่
นะครับเราใช้ไฟล์เดียวกันแล้วเราก็แยกเป็นในส่วนของตัวแบบเขียนแบบโครงสร้างใช้ในส่วนของตัวแบบ for con รวมไปถึงการถอดปริมาณราคาหรือ
ครับ
estimate
ครับ การขึ้นโมเดลด้วย Prota เนี่ยทำแค่ครั้งเดียวนะครับ จะได้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้หมดเลย
โอ้สุดยอดมากเลยครับก็อันนี้ก็คำถามทั้งหมดมีประมาณนี้
นะครับ ครับ
นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คำถามหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ